เมืองสะดวก เมืองปลอดภัย เมืองสร้างสรรค์ เมืองยั่งยืน We Work บี เค เค Work We Work บี เค เค Work
เรามาอยู่ที่งาน BKK Expo สองพันยี่สิบห้า นะคะ เรามีกิจกรรมดีๆ ที่จะบริการประชาชนคนกรุงเทพนะคะ ในส่วนของสำนักการแพทย์ เราดูแลในส่วนของเมืองสะดวกปลอดภัยค่ะ การตรวจสุขภาพล้านคนที่เราทำอย่างต่อเนื่องในงาน BKK Expo สุขภาพเป็นเรื่องของทุกคน เรามาดูก่อนว่าเรามีความเสี่ยงอะไร เราจะได้ปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง ก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ แต่หลังจากนี้นะ ถ้าเรายังอยากตรวจสุขภาพอีก โรงพยาบาลในสังกัดสำนักการแพทย์ เรามี Wellness BKK Wellness Clinic นะคะ ซึ่งสามารถไปตรวจได้อีกนะคะ เรื่องของสุขภาพเราช่วยกันดูแลตัวเราเองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีค่ะ
ก็ประทับใจเจ้าหน้าที่ของที่นี่ค่ะรู้สึกว่าแบบต้อนรับดีแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็แนะนำได้ดีมากเลย
เอาเลยค่ะ อืม อืมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น่ารักทุกคนเลยค่ะ
แล้ววันนี้ในรายการของการตรวจสุขภาพได้ครบไหมคะ
ครบค่ะ
ครบเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วได้ฉีดวัคซีนบ้างหรือยังนะคะพี่
ยังค่ะ
อ่า วันนี้สนใจฉีดวัคซีนไหมคะ
ฉีดค่ะ
อา โอเคเลยค่ะ เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง เข้าถึงได้ง่ายไหมวัคซีน หรือว่า เอ่อ กว่าจะได้เป็นยังไงบ้าง
ได้ง่ายมากเลยค่ะ มาถึงก็ได้คิวเลยค่ะ สะดวกมาก
แล้วคุณพี่พยาบาลฉีดเจ็บไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
ไม่เจ็บเลยนะคะ อยากให้มีแบบนี้ทุกปีไหมคะ
อยากค่ะสนับสนุนมากที่จะมีพวกนี้
อยากให้
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมีทำฟันนะครับ หรือคลินิก เฉพาะทางอื่นๆนะครับ เช่นจิตเวชด้วยไม่รู้มาได้หรือเปล่านะ หรือเพิ่มโดสมากกว่านี้แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้มาทุกปี เพราะว่าสถานที่โล่งอากาศดีนะครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ก็อยากให้จัดต่อเนื่องนะคะ จะได้แบบว่ามีประชาชนจะได้ได้รับการบริการที่ดีแล้วก็สะดวกค่ะ เพราะว่าเดินทางก็สะดวก
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็อยากให้จัดอย่างนี้ทุกปีไปเรื่อยๆนะคะ ให้เพียงพอกับประชาชนทุกคนค่ะ
โอเค
กรุงเทพเมืองสุขภาพดี เชื่อมั่นสำนักการแพทย์